เอากราบสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้ครับ เข้ามาอาจารย์ต้องขอกรี๊ดก่อนนะแสดงความยินดีกับลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะที่ถูกวันนี้เลขเราสามตัวตรง ทั้งบนทั้งล่างคู่ปู่หนึ่งหกครับ ห้าศูนย์เม็ดเดียวหกห้าศูนย์สามตัวแตกครับไม่พูดเยอะนี่ของจริงนะครับใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์แชร์ไปให้โลกรู้เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับเนาะอ่ะวันนี้มีลูกศิษย์กำลังมารำถวายปู่ตอนนี้ฉลองกันทั้งสำนักครับหกห้าศูนย์ ศูนย์ห้าเม็ดเดียวแล้วก็ หนึ่งหกหกหนึ่งบนล่างครับเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปชมอ่ะใครรวยบ้างฝากแชร์ให้โลกรู้ แชร์ไปพี่น้องแชร์ไปอาจารย์เพิ่งไล่สดได้อาจารย์ค้าซันอยู่ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งไหมรอพี่น็อตกองฉลากพัดโทรมาอยู่นะครับเพราะว่า ข้างหลังอ่ะถูกแล้วหกศูนย์ห้าแต่ข้างหน้าไม่รู้ เฮ้ยอ่ะแล้วหลายคนบอกว่าอั้นผมจะบอกให้ ผมบอกไปตั้งแต่สิบหกวันที่แล้วมันไม่อั้น สามตัวมันไม่อั้นลอตเตอรี่ไม่มีอั้นแล้วคู่ปู่หนึ่งหกไม่อั้นนะจะบอกให้ นะครับจะบอกให้ฝากแชร์ด้วยครับผมสวัสดีทุกคนสวัสดีครับใครรวยบ้างแชร์อย่าเพิ่งออกไปอืมแชร์ไปครับพี่น้องแชร์ไปครับมือนี้รวยครับมือนี้รวย ของจริงครับ ของจริงนะครับ ครับไหนใครถูกบ้างครับ เดี๋ยวอาจารย์ให้ดู อ่ะอาจารย์ให้ดูอ่ะตอนนี้ลูกศิษย์กำลังรำถวายปู่สดๆเลยนะครับอ่ะเราไปดูนะโอ้ยมือสั่นครับพี่น้องดู <laughs> มือสั่นครับแม่ เนี่ยพี่น้องเมื่อเมื่ออาจารย์ท่านเนี่ยเบิ้งนะเนี่ยเราทำได้แล้วปีนี้เราทั้งสองดู
มาแล้ว
ตัวเน้นครับ อ่ะรัฐบาลไทยฟันศูนย์ห้าห้าศูนย์หกหกห้าเม็ดเดียวศูนย์ห้าสามตัวมีศูนย์หกห้ากับศูนย์ห้าห้า โคตรพ่อโคตรแม่รวยขอ
เลขทูบอีกไม่พูดถึงเลขทูบอีกนะ
ขออนุญาตพูดไม่พอ อ่ะ
เลขทูบอีกครับ
นะครับดูเลขทูบอีกเลขทูบอ่ะเลขทูบของเรา
ทูบเลขทูบ
เอ้าเนี่ยเลขทูบปู่ครับแนวทางทูบปู่เราจุดได้
นี่ เต็งเต็ง
หกหนึ่งสาม
จังจัง
เนี่ย หกหนึ่งหนึ่งหกเน้นเน้นไม่อั้น
ซื้อหรือเปล่า
หกหนึ่งหนึ่งหกไม่อั้น
ซื้อหรือเปล่า
เลขทูบไม่พอ เลขเน้นหกศูนย์ห้า เม็ดเดียวหกเม็ดเดียวห้าศูนย์ศูนย์ห้า นะครับผมบอกไปตั้งแต่สิบหกวันที่แล้วถ้าใครติดตามอยู่ไม่มีอั้น สามตัวไม่อั้นอ่าถึงตัวเดียวเอ้ยสองตัวมันอั้นสามตัวก็ไม่อั้นนะครับการซื้อหวยเป็นแค่เรื่องสมมุตินะครับเออ นะ แล้วก็เลขทูปปู่ครับหกหนึ่งไม่อั้นนะครับหกหนึ่งหนึ่งหกไม่อั้นแล้วศูนย์ห้าผมบอกไปตั้งแต่สิบหกวันที่แล้วจะเอาไหนมาอั้นล่ะครับพี่แม่พี่น้อง นั่นถึงอั้นตอนนี้หกหนึ่งก็เข้าครับเต็มตีนครับเต็มตีนนะฝากแชร์ให้ผมด้วยไปแชร์ให้อาจารย์ด้วยตอนนี้ลูกศิษย์อยู่สำนักกันเต็มเลยเอาคือข้างไว้โทรศัพท์เราทำได้เหมือนสิบหกเมษาสิบหกเมษาเลขเราก็หกศูนย์เก้าตอนนั้นสามตัวเหมือนกันเอาคือข้างไม่ถือแบนบ่เพจก่อย เน็ตไปใช่ปะ ห้องเพจตึกแบนบอกว่า
บ่บ่เบิ่งดู
บ่
นี่คนเบิ่งหาพันสอง
คนดูสามพันเองนะอยู่นี่
บ่อยู่ผมเบิ่งหาสี่พันแล้ว
เอาข้างบอกว่า
บ่ค้างนี่
เอา
บ่ค้างบ่ค้าง เพจมัน
เอา
เพจเจ้าเพจรู้หรือเปล่า
เน็ตมีปัญหาบ่ นะ เดี๋ยวอาจารย์พาไปดูลูกศิษย์ครับพาไปดูลูกศิษย์สดๆเลยใครจะเข้ากลุ่ม
มูก็ถือสามโต
วี พี พิมพ์สนใจมาเลยนะครับมาบูชาวัตถุมงคลกับอาจารย์นอตตี้ได้เดี๋ยววันนี้ไลฟ์สดให้บูชาวัตถุมงคลนะ เนี่ยตอนนี้กำลังรำถวายกันครับ ที่สำนักนะครับ อ้าว นะครับโอ้โหสดๆเลยนะครับวันนี้ มีแต่เศรษฐีนะครับที่มารำวันนี้ เศรษฐีกำลังรำกันนะครับเนี่ย นะครับที่สำนักปู่องค์ดำโหลุ้นหวยที่นี่นะครับเดี๋ยวมีคลิปให้ดูนะ นะครับ อ้าวฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม นะ ใครถูกสามตัวบ้างครับฝากกดแชร์ให้ด้วย โอ้ยมือสั่น อ่ะ ใครถูกบ้างครับใครถูกบ้าง อ้าวฝากแชร์ด้วยนะครับขอบคุณดาวทุกดวงนะ เต็มเต็มครับศูนย์หกห้าเม็ดเดียวศูนย์ห้า ทูปปู่เด้งบนเด้งล่างครับผมฝากแชร์ด้วยนะครับตอนนี้กำลังรำถวายปู่นะครับที่สำนักนะ เออ นะครับ นี่ครับกำลังรำถวายปู่นะครับ ตอนนี้เป็นเศรษฐีไปแล้ว ถูกทั้งสามตัวทั้งสองตัวได้โต๊ะหนึ่งร้อย ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับทุกคน ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะ รำถวายปู่ครับหลังถูกหวยสามตัว นะครับ สดๆเลยนะครับถูกกันทุกคนนะอยู่นี่นะ เออ นะครับ รำสดๆกันเลยนะครับ ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับ นะ สาธุครับสาธุบารมีครับสาธุครับ สาธุใครถูกบ้างครับวันนี้ ใครถูกบ้างนะครับ ใครถูกบ้างครับ ผู้ใดถูกแน่ครับ อ่าผู้ใดถูกแน่ครับ นี่ครับสาธุครับ โอ้โทรศัพท์ข้าง <laughs> ต้องบอกว่าทั้งบนทั้งล่างนะอาจารย์ให้ไป สิบหกวันแล้ว แล้วอาจารย์เน้นให้เม็ดเดียวตั้งแต่มันยังไม่อั้นจนถึงมันอั้นนะ ใครที่ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้เยอะแล้วก็ธูปปู่หกหนึ่งก็ไม่อั้นนะ ธูปปู่หกหนึ่งก็ไม่อั้นแล้วก็สามตัวหกศูนย์ห้าไม่อั้นแน่นอนสามตัวไม่อั้นครับใครซื้อสามตัวถูกแน่นอนนะครับตอนนี้เรากำลังรำถวายปู่ตอนนี้มีแต่เศรษฐีนะ แต่ละคนถูกคนละแสนกันนะครับ นะ ตอนนี้เหงื่อแตกครับเหงื่อท่วมครับสวัสดี เอฟ ซี ใครเข้ามาแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ทำได้แล้วหลังจากหวยฮานอยหลุดมากับลาวหลุดมา <laughs> เป็นไงเจอหกศูนย์ห้าเนี่ยเป็นไงครับ <laughs> นะบอกแล้วฮานอยลาวหลุดเราก็ทำหวยไทยได้ว่ะ เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับเออนะ อ่ะ ตอนนี้รำสดๆกันทุกคนครับเพราะว่าทุกคนถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไม่มีใครไม่ถูกเลยอยู่ที่นี่นะครับลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันนะครับ สามตัวครับสามตัว นะครับโอ้โหรำสดๆเลยนะครับทุกคน ใครอยากมาไหว้ปู่นะครับบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะครับเด้อผู้ใดที่มาไหว้ปู่กับมาเด้อ <laughs> เนี่ยครับมีแต่คน
คนละแสนห้าแสนกว่าบาท
โอ้โห เอฟ ซี จากโคราชครับวันนี้ได้คนละแสนนะครับ แสนแตกนะครับแสนแตก เฮกันเดี๋ยวต้องไปดูคลิปที่เราเฮกัน เพลงจบพอดีเลขออก นะ เนี่ย เอฟ ซี ดีใจรำถวายปู่เลยครับคือรำอยู่แล้วเลขออกแล้วก็ถูกสามตัว ถูกตั้งแต่หนึ่งหกแล้วก็มาถูกสามตัวอีกก็เลยมารำถวายปู่
มาจากตำหนักบายศรีแม่จันยาค่ะ
นะครับจากตำหนักใบสีแม่จันยานะครับ กำลังรำถวายปู่อยู่เลขออกโหกรี๊ดกัน <laughs> รำต่อไม่ไหว สวัสดีอาจารย์บอลครับก็กำลังรำถวายอยู่ กำลังตอนนั้นกำลังรำที่เอาลงเฟซให้กำลังรำอยู่แล้วลุ้นหวยกันที่นี่ปู่ดีใจปู่ย่าเมตตาที่เรารำถวายปู่ปู่องค์ดำย่ามณีจันทร์ปู่เวท โชว์ปฏิหารครับสามตัวต่อหน้าลูกศิษย์อาจารย์บอกว่าขอเหมือนสิบหกเมษาที่เราสามตัวอย่าให้ขายหน้าปู่ไม่ให้ขายหน้านะครับวันนี้ก็สามตัวครับ เออปู่ไม่ให้ขายหน้าเลยบนล่างนะครับ นะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นะสามตัวกันเลยฝากแชร์กันด้วยนะอาจารย์มาไลฟ์สดบรรยากาศสดๆให้ชมนะที่ทุกคนถูกสามตัวกันนะครับก็เลยรำถวายปู่นะ ปู่ให้นะครับเมตตาอาจารย์บอกว่าอย่าขายหน้านะเพราะว่าลูกศิษย์เราเยอะวันนี้นะ ก็ได้จริงๆสามตัวนะครับขอบคุณปู่เวทด้วยปู่เวทอาจารย์พูดกับปู่แล้ว สุดๆครับวันนี้สามตัวครับ ยินดีกับ เอฟ ซี ทุกคนด้วย นะ
อ่ารับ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  พี่หนุ่ยเด้อดูเรื่องพี่หนุ่ยด้วยอ่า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 ป้าป้ารับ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 
แม่ก็นั่งคุณ ได้นั่ง
แม่หาหมองนั่งก่อนแม่
นี่มานั่งนี่มานั่งนี่ก็ได้นะ
เออ ธรรมดากันไหนเนี่ย
คนยังดูเยอะเลยนะครับ
สำนักออนนอนกระแตก
ได้กับอาจารย์อยู่ครับสี่หมื่นแต่สามตัวไม่ได้ซื้อเสียดาย
พี่น่ะ
<laughs> ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยขอบคุณดาวห้าสิบดวงครับผมโอ้ได้หลายหมื่นนะเนาะสี่หมื่นเบอร์
หวยไทย
ได้เจอกันอีกแล้วเนี่ย เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เนี่ย
มือมาตำหนักหลายๆนะครับเด้อ
อ่าใครจะมาไหว้ปู่มากันเยอะๆนะครับที่ อ่าตำหนักปู่ใหญ่ออนอตนะครับบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์เราค้นใน Google ใน จี พี เอส ว่าตำหนักปู่ใหญ่ออนอตได้เลยนะครับจะเจออาจารย์ช่วงบ่ายนะ เออแต่ตอนนี้ อ่า ลำจบลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลงคลิปตอนกระโดดดีใจให้ดูนะครับอืม อาจารย์ก็เสียสติเหมือนกัน
สติแตก
<laughs> สติแตกเลย
แตกไปเลย
อืม
แตกไปทั้งลูกศิษย์ทั้งอาจารย์
คือ ที่ร้องตามนั่นคือไม่ได้ยินว่ามันออกอะไร คือเสียงพวกพี่กบหมดไง ผมว่าเฮ้ยออกอะไรวะที่กรี๊ดมาคือใช่เลขเราหรือเปล่าเออ
ก็บอกแล้วไงเราเรา
ครับ
เราก่อนเราเราจะรำใช่ไหมที่เราบอกว่า
ครับ
ยังไม่ทันได้ตรวจเลยยังไม่ทันได้ตรวจสักอัน
อ่าอาจารย์บอกว่า
ครับ
ขอขอให้มาเลย
ครับ
ห้าห้าศูนย์
ครับ
อาจารย์ไม่เริ่มพูดเลขหกไม่พูด
ครับ
ทีนี้เอ้ามัน มาเถอะค่ะอาจารย์หรือว่า
ครับ
แต่แต่ยังไงแม่ว่าต้องมา
ครับ
ขอสักพักหนึ่งนั่นแหละลำแล้วก็
ผมบอกใครผมก็บอกห้าศูนย์เนี่ยพี่คนนั้นผมยังจำได้ผมบอกห้าศูนย์เด้ออ่าห้าศูนย์เด้อใครถามผมก็ห้าศูนย์ห้าศูนย์
เดียวใครมาตำหนักแตก
ครับ คือสามสามตัวเรามีอยู่สองคู่แล้วมีห้าห้าศูนย์กับหกห้าศูนย์อ่ะไอ้เก้าห้าศูนย์เราก็มีเพราะว่าเรากลับหัวไว้ครับ ตอนแรกมันหนึ่งหกนี่ธูปปู่ก่อนเลย
พูดกูก่อนเลยเนี่ย
ธูปปู่ปุ๊บมาหกห้าศูนย์ผม
เลยอ่ะ
ที่ผมร้องตามนี่เลขอะไรวะ <laughs> คือไม่ได้ยินไง เสียงเรากบหมดแล้วแหละต้องถูกแหละ
ที่อลงไงเม็ดเดียว
ครับเม็ดเดียวห้าศูนย์แล้วก็หกห้าศูนย์ด้วย
แต่จริงๆแล้วถ้า
ครับ
แล้วก็มานึกถึง
เมื่อคืนถ้าออไปทันแม่นะเมื่อ
เลขประทัดเลขประทัด
ครับ
คืนเนี่ยสงสัยรวยกันเลยแหละ
ของของตำหนักแม่
อ๋อเก้าห้าศูนย์เหรอเราก็ต้องกลับหัว
คนอื่นจะรวยด้วยถ้าเราไปทันกัน
<laughs> ไปห้าทุ่มเมื่อคืน
เลขประทัดของแม่ที่จุดก็ห้าศูนย์เก้า
ครับ อื
เอ้ยไม่ใช่สิเก้าเก้าศูนย์ห้าใช่ไหม
ม เก้าศูนย์ห้าก็ตัวเดียวกันครับ
เออน่ะศูนย์ห้านะตัวเดียวกันเลย
ครับ นะครับ เอฟ ซี วันนี้เราก็ทำได้นะครับเราแตกสามตัว
เราเราอยู่ๆทำไมเราถึงได้มา
บนล่างนะครับเหมือนงวดที่สิบหกเมษายนเราก็เคยแตกหกศูนย์เก้ากันไปแล้วนะครับครั้งหนึ่งสามตัวแล้วรอบนี้นะครับเราก็ธูปปู่นะก่อนอื่นเลยธูปปู่หกหนึ่งสามนะครับนี่เลยหกหนึ่งหนึ่งหกเน้นๆมีแค่สามหางไม่อั้นด้วยนะครับธูปปู่เนาะแล้วก็ส่วนชุดเน้นของเรานะครับรัฐบาลไทยวิ่งรูดศูนย์นะครับห้าห้า กับศูนย์ห้าห้าครับทุกคน เองรวยๆกันสามตัวแตกฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยใครจะมาไหว้ปู่ก็มาได้ที่บ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะขอบคุณปู่องค์ดำนะครับขอบคุณองค์ย่ามณีจันทร์นะขอบคุณ องค์ปู่เวทนะครับ แล้วก็ ปู่อนันตะ ปู่ใหญ่ปู่น้อยอาจารย์แหม่มทุกสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ที่ตำหนัก ได้ครับ ลอตเตอรี่เยอะแต่ว่ามันไม่ได้นะลอตเตอรี่มันอยู่บน ฮะ ยังไม่ได้ดูครับอยู่บ้าน คือหกศูนย์ห้าเนี่ยมีแน่นอนแต่ข้างหน้าไม่รู้จะตรงไหม อ้าว ทำไมไปออกนี่ ทำไมไปออกนี่ โอ้ พวกนั้นมันดู YouTube ให้ดูไลฟ์สดมานะครับก็ อ่ะขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยอาจารย์จะขออนุญาตปิด ไลฟ์สักนิดนึงนะครับก็ อ่าเดี๋ยวพากันลากล้องหน่อยครับ อ่าเศรษฐีนะครับดูหน้าเศรษฐีนะครับ
เศรษฐี
เศรษฐีนะครับโอ
ค่ะ เศรษฐีค่ะ
้ดูเศรษฐีครับ
เศรษฐีค่ะ
ตอนแรกมายังไม่เป็นเศรษฐีนะพอได้ปุ๊บเป็นเศรษฐีคือตอนแรกก็เป็นอยู่แล้วแต่ตอนนี้เป็นหนักมาก
เป็นเศรษฐีที่ มาเป็นเศรษฐีที่ตำหนักอาจารย์อ้ออาจารย์นอตตี้ค่ะ
ตอนแรกมาจากโคราชได้ค่าน้ำมันโอ้ยได้เกิน ได้เกิน บางคนก็ไม่กลับหัวก็มีนะครับกำลังบ่นกันอยู่ <laughs> อ่ะโอเคครับขอบคุณ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์ใครจะมาไหว้ปู่ก็ตำหนักปู่ใหญ่อนัทนะครับ บ๊ายบายไปแล้วยินดีด้วยนะครับ